รักษาความนิ่งของใจเอาไว้
แม่นี้มีบุญคุณ สูง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอและเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหักเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายท้องย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรไม่ใช่ใดนาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังผืนฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
เสียงสักแต่ว่าเสียง ใครฟังอย่างฐานที่สี่ตอบว่าใช่หนึ่งสองสาม
ใช่
ใครฟังอย่างฐานที่สามตอบว่าใช่หนึ่งสองสาม
ใช่
โอเค เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฟังอย่างฐานที่สี่ก่อนนะคะ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยค่อยถอยฐาน จับโน้ตแต่ละตัว ใครฟังอย่างฐานที่สี่ตอบว่าใช่หนึ่งสองสาม
ใช่
ใครฟังอย่างฐานที่สามตอบว่าใช่หนึ่งสองสาม
ใช่
โอเค
หอมกะไรเอื้อนเอ่ยสายลมเชยพัดจากแดนใด
หอมกลิ่นกล้วยไม้ ถมเทไปไม้ป่าเมืองเหนือ
หอมอะไรอย่างนี้ชุบชีวีรักพี่มีเบื่อ
ปากคำใช้
อย่าเคลิ้มนะคะ
อะไรเรียง
ฟังเสียงสักแต่ว่าเสียงรักษาความนิ่งเอาไว้
ใจ
สวย อะไรเอื้องจ๋า ทั้งโลกาหาไม่เทียมทาน
แม้ ช่างเสกสรร สาวนับพันสวยกว่าไหนไหน
ถึงจะงามเลิศฟ้า สองดวงตา แต่เดียว ฟ้า ลมอีกแล้วดีคืนนี้ มีแต่ดาว
ขอให้ทุกท่านหายใจลึกๆนะคะ ลืมตาขึ้นมา อันนี้เราจะทดสอบทั้งเรื่องเสียงเรื่องภาพนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำที่มันยากขึ้น มันไม่มีอะไรสนุกแหละ นะคะ แล้วเราจะได้เข้าใจสังคมของเราว่ามันยากแค่ไหนที่จะนะคะหนีรอดจาก จาก ตะขอคมๆที่ต้องการเกี่ยวเรา นะคะ ตรงนี้คุณก็จะสามารถเอาไปฝึกที่บ้านได้ เรื่องการดูหนังดูละครอะไรเนี่ย
ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งซ่านสวงเอ๋ย
เนี่ยไอ้ความไพเราะเหล่านี้เนี่ย
พอได้เปรียบเปยดีซึ้งซ้อนข้า
มันพยายามที่จะลากตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงเนี่ยเข้าไปในเงื้อมมือของเรา
เจ้า รู้ใจกัน
แต่คุณจะต้องรักษาความนิ่งเอาไว้
ทุกวันประจำพะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้งยังตรึงอุรา
อย่าให้เจอรี่เนี่ยลากเข้าไป
แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักหวนจริงหนอ
เห็นไหม เสียงที่ละลายหัวใจได้
ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักเอ่
ไพเราะเพราะพริ้ง
ยกลับมา บอกรู้ใจอายร้ายดังเขาว่า เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด
หายใจลึกๆรักษาความนิ่งเอาไว้ อย่าให้มันลากเราเข้าไป
อายเยบ่ห่อนเหยียดฮักข้าเจ้า อ้ายลืมพะเยาลำเนาพงไพร ลืมซึ้ง ที่หวานซาบซึ้งสวงใน เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืม
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าใครมาขัดขวางแล้วก็รู้สึกเออจึ๊กเลยนะคุณต้องละเอียดอ่อนนะคะ อันนี้เนี่ยให้คุณฝึกที่จะเอากลับไปบ้านนะคะ ฝึกที่จะบางครั้งที่คุณเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับครอบครัวเขาอยากจะดูหนังดูละครอะไรเนี่ยซึ่งอาจารย์ก็ยังต้องทำนะคะ นะนั่งดูหนังอะไรกับสามีอะไรแต่อะไรพวกนี้ สิ่งที่คุณทำได้นะคะที่จะไม่ให้ถูกดึงเข้าไปเนี่ยก็คือว่าอยู่กับ ลูกประคำอยู่กับลูกประคำ นะคะคุณจะทำมาถึงจุดหนึ่งที่คุณเนี่ยจะไม่สนุกแล้วกับของพวกนี้โดยเฉพาะกับละคร โดยเฉพาะละครบ้านเรา เนาะ ละครบ้านเราที่มันน้ำเน่ามาหลายปีแล้ว นะคะฉะนั้นคุณคุณ คุณจะไม่อินเลยคุณจะไม่สนุกเลยแล้วเรายิ่งรู้ว่าคือชีวิตนี้มันละครอยู่แล้วอะใช่ไหม ชีวิตนี้มันละครอยู่แล้วแล้วยิ่งไปดูละครมันละครซ้อนละคร แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าคนที่ อินกับละครมากอะนะคะถึงขนาดเกลียดเจ้าตัวร้ายอะตัวอิจฉานะเกลียดแบบเกลียดแบบจริงๆโหยนี่แสดงว่าคนดูเนี่ยวิปลาสมาก คือคือลืมไปว่าเขาเป็นตัวละครแล้วก็รักพระเอกโอ้ยรักนางเอกโอ้ยอะไรแต่อะไรโดยที่ไม่รู้ว่าโอ้โหเบื้องหลังเขาอาจจะลื้อฉุยแฉก ใช่ไหม ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะ คนเขา คือมี <laughs> มีเพื่อน <laughs> ที่อังกฤษโอ้ยนั่งดูพวกนี้เขาออกฉากอะไรแต่อะไรคือคือคนเดียวกับที่ที่กับเนี่ยเรื่องกางเกงในกับลูกสาวเนี่ย <laughs> แต่กับลูกสาว โอ้ ก็เนี่ยพอเรื่องแล้วก็โหยเขาจะออก action อะไรแต่อะไรแล้วก็กลายเป็นโอ้ เพกมาละคร มันไม่จริงไม่จริง calm down เนี่ยแล้วคนอย่างนี้มันเยอะนะ คนอย่างนี้เยอะเนี่ยละครซ้อนละครแล้วยิ่งไปเอาละครเนี่ยนะมาเป็นเรื่องจริงแล้วคุณพวกที่เขาเล่นละครเก่งๆเนี่ยนะโดยเฉพาะตัวเล่นเป็นพระเอกนางเอกเนี่ย นะคะเบื้องหลังชีวิตเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะตรงกันข้ามกับลักษณะนั้นเลยอะที่เขา portray ออกมา โอเคนะคะอันนี้เนี่ยเราก็ไปฝึกได้โดยเฉพาะพวก action film นะพวก action film ที่โหยนั่งดูกันเนี่ยแทบจะตกเก้าอี้กันน่ะแล้วฟุตบอลอีก โอ้โหเรื่องฟุตบอล นะบอลโลกอะไรมาแต่ผู้หญิงเราคงไม่เอาแต่ที่นั่นคุณสามี <laughs> เราไม่เอาเลยนะสมัยก่อนเนี่ยก็หืมนะต้องอิงแลนด์อิงแลนด์พวกลูกศิษย์อยู่เยอรมันก็เยอรมันเยอรมันโอ้โห นี่คุณเห็นไหมมันสร้างการความแตกแยก เรื่องเรื่องบอลเรื่องโอลิมปิกพวกนี้ที่จริงสร้างความแตกแยกนะ นะเอาแต่ชาติของตัวเองอะ เอาแต่ชาติตัวเองที่จริงมันควรที่จะเป็นหนึ่งอะแต่มาสร้างไอ้รวบที่จริง เห็นไหมมันมันขาดภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งอะนะฉะนั้นมันจะถึงจุดหนึ่งที่คุณจะไม่อินกับพวกนี้แล้ว แล้วก็ไม่สนุกเลย ไม่สนุก เพราะว่าคุณจะสามารถจับได้ว่ามันเป็นแค่มายาเท่านั้น แล้วข้างในเนี่ย ถ้าข้างในของคุณปฏิบัติถึงจุดหนึ่งเท่าที่คุณไม่เอานะคะ คุณจะปล่อยออกมาเอง มันจะเลาะออกมาเอง เพราะว่าการปฏิบัติของคุณเนี่ยเป็นการปฏิบัติเพื่อไปสู่การหลุดแล้วก็พ้น หลุดแล้วก็พ้น นะคะ ฉะนั้นพวกนี้มันเจอรี่ทั้งนั้นน่ะพอคุณเนี่ยเข้าสู่สภาวะนี้คุณจะเห็นเนี่ยเห็นมายาได้แบบทะลุปลุกโปร่งเลย ฉะนั้นคุณจะไม่อยากให้มันครอบอีกแล้ว มันจะเกิดเองธรรมชาติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากเลย มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันเอง เพราะว่าอาจารย์เนี่ยไปอังกฤษนะคะ ช่วงปลายของสุนทราภรณ์แล้ว แล้วก็อินมากชอบมากโหยเทปเนี่ยกลับมาทีก็เอายุคนั้นมีแต่เทปเนาะนะแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งนะคะ เทปเนี่ยนะห้าหกสิบม้วนเนี่ยนะโละทิ้งหมดเลย คือฟังไม่ได้เลย ฟังไม่ได้เลยจากที่เคยชอบมาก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 นะสมัยสวนะรุ่นรุ่นอย่างนี้นะชอบมากเลยถึงจุดหนึ่งนะมันไม่เอามันปล่อยเองของมันเอง แล้วก็หลายปีให้หลังนั่นแหละ ถึงไหนลองเอาไอ้ที่เพลงโปรดๆเนี่ยมาฟังซิพอมาฟังปุ๊บเนี่ยมันเห็นเห็นไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้อะนะไอ้เจอรี่เนี่ยนะโอ้ยมันเคิบเข้ามาแต่เราเห็นแบบชัดเจนอะตรงนั้นน่ะจึงได้ไอเดียมาทำตรงนี้รู้ไหม จึงได้ไอเดียเนี่ยมาทำที่จะเอาเอาเจอรี่เนี่ยเข้ามาก็โอ้โอเคนะเราจะฟังยังไงให้มันนิ่งอย่างนี้ โอเคนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เอาไปฝึกเองได้ ขออาจารย์เบรกเสียงสักเออสิบนาทีได้ไหมไปเข้าห้องน้ำห้องท่านะคะ ข้างล่างเขามีขายกระโปรงกาแฟนะคะ ถ้าใครง่วงอ่ะนะคะ ไปอุดหนุนกาแฟน้องกะทิเขา แล้วก็อ่ะสิบห้านาทีให้อาจารย์พักเสียงสิบห้านาที แล้วกลับมาจะพูดเรื่องใจประภัสสร นะคะ กับเรื่องรถไฟค่ะ